ช้าไปอะไรอย่างเงี้ยได้เลย เพราะว่าห้องทุกห้องที่นี่เนี่ยก็คือจะเสร็จแค่ห้องที่มีพูลเท่านั้นนะ แต่ว่าเมื่อกี้คือแนนถามเขาเขาก็บอกว่าคือชั้น2มันก็จะมีที่พักด้วย แต่ว่าตอนนี้คือยังทำไม่เสร็จเลยนะคะ ก็คือเมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานนะคือเต็ม โชคดีมากเราได้
ตรงนี้ก็คือเป็นเขื่อน ที่มีน้ำเยอะเหมือนกันนะ แต่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเลยวันนี้ แต่ว่าเดินไปสักแป๊บหนึ่งเราก็จะเจอกับน้ำตกนะ ได้ยินเสียงน้ำตกละเป็นน้ำตกน้อยๆนะคะ ตรงนี้มันแห้งไปหมดเลยอ่ะ นี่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  เป็นธารน้ำนะคะ เอาเป็นว่าทริปเขาช่องลมวันนี้ล้มเหลว ล้มเหลว แล้ววันนี้เราก็ต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก่อนกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวนั่นจะขอไปมูก่อนนะคะ เดี๋ยวนั่นจะไปแวะอุทยานพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะแนนไปถามคนแถวนี้มา เขาบอกว่าที่นครนายกเนี่ยก็จะมีวัดวัดหนึ่งที่มีสิ่งสักการะนะคะ เยอะให้เราสักการะบูชาเนี่ยเยอะเหมือนกัน แล้วก็ที่วัดเนี้ยคือสวยมากๆนะคะ ก็คือชื่อว่าวัดมณีวงศ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปด้วยกัน2ที่เลยนะคะ ก็คืออุทยานพระพิฆเนศแล้วก็วัดมณีวงศ์นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเอาบุญกลับไปฝากด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็สักการะพระพิฆเนศนะคะ ที่อุทยานพระพิฆเนศเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปวัดมณีวงศ์ต่อนะคะ นี่เราทำบุญเสร็จแล้วเขาก็ให้ไอติมเราด้วยนะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าเขาเอาไปแจกที่โรงเรียนวัดสาริกามา แต่ว่ามันเหลือเขาก็เลยเอามาให้เรากินด้วยนี่ไง แต่ว่ามันละลายหมดแล้วแหละ เราต้องกินแล้ว อร่อยมากนะคะ เป็นไอติมกะทิ เดี๋ยวเราไปวัดมณีวงศ์กันต่อเลย แนนก็ไหว้พระในวัด มณีวงศ์นะคะ เรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อย ก็คือวัดเนี้ยใหญ่มาก แล้วก็ มีสิ่งสักการะให้ก็คือครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้ำพญานาคก็คือมีพญานาคเนี่ยทุกๆตระกูลทุกๆพระองค์เลยนะคะ ใครอยากไหว้หรือว่าใครนับถือพระองค์ไหนตระกูลไหนก็สามารถที่จะมา เพราะว่าที่เนี่ยรวมหมดเลยทุกตระกูลเลยนะคะ ทุกๆพระองค์เลย ก็ใหญ่มากแล้วก็สวยงามมากจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาก็คงจะเสียดายนะคะ โชคดีมากๆที่แบบมีคนแถวรีสอร์ทอะค่ะเขาแนะนำมานั้นก็ได้ไหว้ได้สักการะทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ วันนี้แล้วก็มีพญานาคนะคะแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็ไปขอพร ขอโชคลาภขอความรุ่งเรืองอะไรต่างๆนะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นันใช้เวลาอยู่ในวัดมณีวงศ์เนี่ยเป็นชั่วโมงเลย นานมากกว่าจะไหว้ครบนะคะแล้วก็สวยงามจริงๆโดยเฉพาะในถ้ำพญานาคอะคือสวยมากๆแล้วก็แบบยิ่งใหญ่อะคือถ้าเกิดว่าใครมานะคะ ก็สามารถที่จะแวะมาที่วัดมณีวงศ์ได้นะคะสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของพญานาคหรือว่าจะเป็นพ่อแก่พ่อปู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือมีหมดเลยนะคะแล้วก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ โอ้ยเหนื่อย ก็คือ ใครบอกว่านครนายกไม่มีที่เที่ยวนะคะ ไม่จริงเลยนะคะ ถ้าได้มาแล้วจะหลงรักจังหวัดนครนายกมากๆ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งน้ำตกมีทั้งธรรมชาตินะและยังมีวัดที่สวยงามอลังการมากด้วยนะคะนันไม่เคยเอาจริงๆนะนันไม่เคยเจอถ้ำพญานาคที่แบบใหญ่แล้วก็สวยงามขนาดเนี้ยมาก่อนเลยอะคือมีแบบทุกองค์มีทุกอย่างให้สักการะเลยนะคะ ไม่ว่าใครจะแบบว่านับถือบูชาอะไรก็สามารถมาไหว้ที่นี่ได้เลยครบจบในที่เดียวเลยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวแนนจะกลับบ้านแล้วก็คือ <laughs> อยู่ในนี้มา นานนานเกินชั่วโมงอ่ะชั่วโมงกว่าเลยนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องของแนนแล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าแนนจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ ก็รอติดตามดูนะคะ วันนี้ต้องกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย